ไปเลยค่ะ เร็วมากเร็วมาก แล้วมันจะช้ารักจัง เร็วคนน้อยไงคนเบา
เออ เร็วลงมาช้า อู้
เร็วครับ
นี่นะปามสวัสดีครับเลโอแม่แม่เลโออยู่ที่ไหนวันนี้รู้ยัง
คุยกับป๊าป๊าหน่อยคุยกับป๊าป๊าหน่อย นี่ ไปไหนครับ
ฮาร์เบอร์แลนด์
ฮาร์เบอร์แลนด์ฮาร์เบอร์แลนด์ไปทางไหน
ฮาร์เบอร์แลนด์ใน ทางไหน โอ้
ทางบอกทางน้าปามหน่อยครับ
ไป เอาเร็วไปเลย
ฮาร์เบอร์แลนด์ไปทางไหน
เดี๋ยวป้าขึ้นไปรอข้างบนนะ นี่มาเร็ว โอ้ยเป็น Sweet Factory ด้วยที่นี่สาขานี้เป็น Sweet Factory โอ้ โอ้โอ้
ฮาร์เบอร์แลนด์ดูหน้าเด็กนี่ยิ้มไม่หยุดเลย
เอ้ยถึง Harborland แล้ว
ไม่หยุดเลยยิ้ม
เอาลงเดินเองไหมลงเดินไหมถึง Harborland แล้วโอ้นี่สาขานี้เขียนว่าอะไร Harborland Sweet Factory ไป ไปซื้อตั๋วกันก่อนโอ้ไปซื้อตั๋วก่อนครับ นี่ ซื้อตั๋วก่อน
ฮาร์เบอร์แลนด์ มาถึงแล้ว
ฮาร์เบอร์แลนด์นี่จุดซื้อตั๋วนะครับ เลโอ นี่ ดีใจไหมดีใจไหม ดีใจไหมโอ้ดีใจไหม ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะยืดเลยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ไปเลยอ่ะ
ใช่ใช่นี่รองเท้ามีไฟด้วย รองเท้าสไปเดอร์แมนดู ไปเดี๋ยวแม่ซื้อตั๋วอยู่ ไปเล่นๆก่อนครับบอกมากันเลยสไลเดอร์สไลเดอร์อยู่ไหนอยู่นู่น อู้ไปสไลเดอร์ เดี๋ยวรอน้าปามก่อนนี่น้าปามเซ็ตล็อกเกอร์อยู่ เออเป็นแม่พร้อมมาก นี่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 คึกคักมากเลย เออเลย นี่สไลเดอร์ โอ้ เอาไหนก่อนลูก ตรงไหนครับเอาตรงไหนก่อน โอ้อันนี้เลยเหรออันใหญ่นี้เลยเหรอ
นี่เหรอใหญ่เด็กเล็ก
ว้าว
ไปฝั่งนู้นดีกว่า
โอ้วันนี้มากันกี่คนเนี่ยดูดิโอ้มากันหลายคนเลย
เยอะเยอะเยอะ
ด
เอาไปฝั่งูโอ้ดีกว่าไปฝั่งนู้น
ไปไป ไปเล็กก่อนเหรอ
นู่นนู่น
อันนี้ก็เล่นได้นะจริงสไลเดอร์ยังไม่สูงนะ
เอาไหม
เล่นอันนี้ไหมกับพี่เขาเนี่ยกับน้อง ลองไหมไม่เอาอ่ะ
ไปอันเล็กก่อนเล็กเล็กเล็ก
นี่ตรงนี้โซน Little Land โอ้นี่ป๊าป๊าเดินมันงูเลยโอ้โหงูตัวใหญ่เลย <laughs> มาเลยมาเลยมาเลย
เอาเล่นไหม
ขี่ขับรถขี่รถเหรอ หรือว่าจะไปเล่นสไลเดอร์หนูไหม ไปสไลเดอร์อันนี้ก็ได้ไป นี่โซนอะไร Little View นี่ Toddler and Baby Toddler ไป โอ้โอ้ มีเสียงด้วย มีเสียงด้วย นี่ไง แม่แม่
ให้อยู่
หมูดำหมูดำหมูดำมันก่อน
น่ารักอ่ะดูแล้วน่ารัก
เร็วนะ
เอ๊ะ เลโอสี่
โอ้โห
อู้เลโอ
โอ้
ก่อนมาอาจจะตู้แล้วก็ อะไรเรื่อง
แต่แต่ที่นู่นมันใหญ่มากเลยไอซีคอนบางแคอ่ะใหญ่แบบ
บางแค
ใช่
อ๋อขี่หมูไหมขี่หมูไหม
ขี่หมูไหมครับ ขี่หมูดำไหมหมูดำไหม
ดำไหม แล้วขี่หมูดำไหม
เฮ้ยโอ้ ต่อไปสไลเดอร์สีเหลืองที่เป็นโค้งๆสนใจไหม เล่นเปล่า
เฮ้ยสไลเดอร์อันใหญ่
ไปไหมไปไหม
ไม่ขี่แล้ว
ไม่ขี่แล้วอยากเล่นสไลเดอร์แล้วอันไหนอันไหนเอาตามแม่แม่ไปเลยตามแม่แม่ไปเลย
ไม่ไม่
ตามแม่แม่ไปเลย
ไม่
เดี๋ยวอีกรอบได้ไหมแม่แม่ไม่ทันเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันขออีกรอบขออีกรอบ
เด็กเด็กขึ้นเลยเด็กขึ้นเลย
โอ้เด็กขึ้นไปแล้วเด็กขึ้นไปแล้ว
อุ้ย
ขึ้นได้พี่บามดูมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
มาเลยมาเลยลูกมาเลยครับลงมาเลย
เอาเลย
มาเลยเอามือกดออกไว้กดมือกดกดออกไว้เอาอย่างนี้กดออกไว้
กลัวกลัว
เออ
ใหญ่เหลืองด้วย
อันอันหนูไม่ลง หนูหนู
ไม่อันนี้ยาวกว่า
ลองไหมลองไหม
ดึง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  ดึงดึงดึง
อืม
เฮ้ยยาว
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สนุกใหญ่สนุกใหญ่เลย
ไอ้นี่ไอ้นี่
อ่าเร็วต่อยมวย
บ้านบอลนอนบอลบ้านบอลนี่ก็
มันบอกชอบ
ชอบมาก ไปดูบ้านบอลกันดีกว่านี่เป็นบอลโซนโอ้ ว้าว โอ้โหกิ้งแล้ว ติดไหม มันก็ไปมาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนทางทางทางเอาบอลเข้าอยู่ไหน
โอ้ อยู่ตรงไหน พ่ออยู่ตรงไหน
นี่นี่พ่ออยู่นี่พ่ออยู่
พ่ออยู่ไหนอะอยู่นี่เอาอยู่นี่ไงไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ตรงนี้ก็มี อ้าวไม่ขึ้นขึ้นไหม
ตกเรา
ดูไปเลย สนุกไหมครับสนุกไหมสัมภาษณ์หน่อย แล้วชอบไหมโอ
เอาเรามัน้ตกเรามันตก
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปเยอะแล้ว ไปไหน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  ไปไหนไปไหนอะไปไหน เออ
ลงไปเอาฟ้าแล้ว
มาเร็วมาแล้ว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวจัง
ไปไหม สนุกไหมวันนี้สนุกไหมครับ
หนูต้องใส่บอลเนี่ย
เอาแม่แม่แม่มาสลับกันบ้างมาสลับตำแหน่งกันบ้าง
เออติดตีไปเป็นไปเป็นตัว
ไปแล้ว
แม่แม่ลงแล้วหรอก
แม่แม่จะโดนแล้วเร็วแม่แม่จะโดน
มาแล้วมาแล้ว
แม่แม่จะโดนแล้วเร็วดูว้าวไม่รอด
เนี่ย
พี่ทีขึ้นไหมดูสิ
ได้ได้วางบอลแล้ว
อ่ะเปล่า
ได้ไหมเอ่ย
มันมีลมอ่ะ ข้าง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 
เอาละ
เออข้างบนวะ
เฮ้ยไอ้นี่ก็น่าเล่นนะนี่ โอ้เคยเล่นนี่เปล่านี่
เอาเราเอาไปใส่ในใส่ในหลุมเนี่ย
เอาลองใส่ดู
ใส่ในรูรูนี่
โอ้ยขอโทษ
โอ้ลงมาแล้ว
นี่ นี่นี่อันนี้สูงสูงนี่ปู้ตึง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 
มันแน่งมันไม่ย้อยหรอก
เออ
จอย
ไม่ได้
อันนี้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่แม่นเลยผู้ใหญ่
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่เข้าตะกี้
เออเออเออ โอ้ยไหม
ไปเลยไปเล่นข้างบนกันดีกว่า
ตุ๊ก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 
โอ้มาเล่นสไลเดอร์นี้ก่อนไหม นี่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 ตามป๊าป๊ามาเลย วู้ อะโจ
โอ้มา
เร็ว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  ขึ้นได้ไหมโอ้ขึ้นได้ สบายมากเลยนะปาล์มดูเขาดูขึ้นเองแล้วเนี่ย
เออ
โอ้ โอ้ย หัวปุ๊ก ไปเลย โอ้
เนี่ยเออเบาๆอันนี้เลย
มาแล้วมาแล้ว
เอาลงก่อนให้เขาลงอันนี้ก่อน ลงไปแล้ว
เออไงล่ะ
ทำได้ไหมทำได้ไหม
จะเอ๋ เอ๋ จะเอ๋ เอ๋เอ้ยเจอไหมเอ้ยเจอแล้ว นี่เอาเลยลงสไลเดอร์เลยกดเร็วกดออกไว้อย่างนี้ไว้นะนี่กดออกไว้ นี่นี่ไปกับป๊าป๊าไปกับป๊าป๊าไปกับป๊าป๊าหนึ่งสองสามพอไหมหนึ่งสองสามไปกับป๊าป๊า
มากับป๊าป๊า
เออกับป๊าป๊าพอไหม พอไหมเดี๋ยวนะ โอเคกดออกไว้กดออกไว้อย่างนี้
เอาเอาไหม
กดออกไว้อย่างนี้โอเคหนึ่งสองโอ้ ย
กลัวกลัว สูง
ถึงแล้วมาเลยมาเลย มาเลยเอาผิดทางผิดทางไปทางนู้นไปทางนู้นย้อนสอนอยู่ย้อนสอนอยู่ เลี้ยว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  เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวทางนี้มาหาป๊าป๊าเร็วมาหาป๊าป๊าเลยทางนี้ ทางนี้เลยเลย นี่
การใส่มันบนได้เยอะกว่า กระโดด กว่า
เนี่ย
จุดจุดจุด
โอ้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมากเก่ง
พ้นไหมพ้นไหมเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
โอ้ยเก่งมากเลยเก่งมากเลย
ไปเลโอปีน แม่แม่รอเลโอด้วยสิ แม่แม่วิ่งไปแล้วเลโอ เดี๋ยวนะ อ่าเดี๋ยวดูแม่แม่ลงก่อน แม่แม่ลงมาเลยแม่แม่ลงมาเลยรอลูกก่อนไหม
รอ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 
รอเลโอก่อนดีกว่า เอาลงมาแล้วไม่รอเลโอเหรอ
เร็วมาก
ไม่รอไปเลยไปเลยเดี๋ยวนะป้าไป
เร็วมาก
มันมีช้ากับเร็วอ่ะต้องดูว่าไหนช้าไหนเร็ว อุ้ยอันนี้ชันนะเร็วอันนี้เลยเหรอเลยอย่าป้าหลบให้ หนึ่งสอง โอ้
ผู้ใหญ่ยังจะ
เร็วอยู่นะ สนุกไหม ไปดูไปดูไปดู
กระโดด
ได้ หนึ่งหนึ่ง
นี่ตรงนี้ผม
จุดไปจุดไป
ถึงไหมถึงไหม
นี่นี่
น้อยเลย
เฮ้ย
อ้วนน้องสุก
นี่โอ้
ไม่รู้
อันนี้ชันมากเลย
อืมเด็กโตไปแล้วเด็กโต
โอ้
อเล็ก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 
ฝั่งนู้นก็มีนะ มาแล้วเยอะเลย ถึงไหม
โอ้
ถึงไหมเอาอีกรอบ
สูงไหมสูงสูงไหม
อีกรอบไหมอีกรอบไหม อีกรอบไหม
เอาสูงสูงเอาสูงสูง
ให้ลงหมดเลย
โอ้ เก่งมากเลยครับ
เอาไปไหมเอาไปไหม
ถึงไหม เออ
ไปดูเลยไปดู
ปลาไม่ไหว
ไม่ไหว เย้ แล้วแล้ว ทางของนี้ไปเลย
อุ้ยเลโอมีอะไรเพียบเลย โอ้โหนี่นี่เพียบเลย มีหนามมีหนาม นู่นนู่นไปที่ตะปาลูก แม่ตีไปไหนแล้วอะ แม่ตีไปข้างบนแล้วหรือเปล่า นู่นแม่ตีอ๋อแม่ตีอยู่ข้างบน เร็วทางนี้ลูกมาเร็วมาเร็ว
นี่
ตามแบบป้ามาตามแบบป้ามาแม่ตีอยู่ข้างบนหนู
ไปตามไป
นี่แม่ตีไปไหนแล้ว แม่ตีลงไปแล้ว
ลงมาแล้ว
แม่แม่ลงไปแล้ว มาช่วยเปล่า ลงมาเร็ว
ขึ้นได้ไหมจับจับข้างๆจับข้าง
โอ้ยลื่นลื่น
เออป้าก็ลงมาแล้ว
ลื่นลื่นมากเลย
เออ
เดี๋ยวนะข้างเดี๋ยวนะข้างเดี๋ยวนะ
ขึ้นไปกันขึ้นไป
จับข้างๆไหม
ข้าง
เออ สไลด์สไลด์อยู่ตลกมากเลย
เอาปุ๊บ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 
ว้า อย่าว่าแต่เด็กเลย
โอ้ย
เรานี่
โอ้ย
ลื่นอีกแล้ว
โอ้ย
เราก็ไม่รอด
อุ้ยอุโมงค์นี่ไงเหมือนที่พี่ปุ้มเล่นอะ
ไหวไหมเอ่ย สูงมากเลย วัน เฮ้ยตกใจ
ปวดอกใช่ไหมว้าโอ้
ไปเลยค่ะ เร็วมากเร็วมาก
ครับ อ่านี่มือมือมือเปียโนมือเปียโน
อะไรดัง
นะโอตีอะไรโอตีกองโอตีกอง อ่ะตีกองอ่ะตีกอง <laughs>
อะไร
เอาเล่นทีละอย่างอ่ะลูกเล่นทีละอย่าง ตีกองก่อนตีกองก่อนเอาตีกอง ทำอะไรทำอะไรอ่ะ ไหนตียังไงตียังไงเฮ้ยระวังโดนระวังโดนนิ้วตีตรงนี้ตีตีตีที่สีขาวเนี่ยที่เนี่ยเออ เออ เอ้า
ครับหมอน้องหมาเอ็กซเรย์มาครับปีบปีบปีบ
อ่าคลินิก คลินิกคุณหมออีกแล้วเหรอคุณหมอโอโอ นี่อะไร Animal Care คุณหมอเลโออีกแล้ว
มีอาหารนี่เอ็กซเรย์ครับปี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 บ
หมอเหรอ
หมอหมา
น้ำปั๊มไหนสบายดีไหม ตรวจมาตรวจน้ำปั๊ม ไม่ตรวจ
น้ำปลาเป็นอะไรน้ำปลาเป็นอะไรตรวจน้ำปลาหน่อยเหรอ
ตรวจตรวจหมา
อ่าตัวปีบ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 
คุณหมอครับฉีดยาหน่อยป๊าป๊าไม่สบายฉีดยาหน่อยไหนเข็มฉีดยาอยู่ไหน นี่นี่นี่ ฉีดยาหน่อยฉีดยาหน่อยโอ้โดนฉีดยาแล้ว
โอ้
โอ้อะไรนะอ่านะให้เป็ดกับกับเหรอไหนเป็ดกับกับอยู่ไหน นี่ไงอ่ะนะให้เป็ดนะ
อะไรหรอ
อะไรหล่นลงมา ไหนสุตาบูสุตาบู
เก็บไว้ให้แบะเก็บไว้ให้แบะ
โอ้หวีผมให้เป็ดด้วยเหรอ มีมีหวีขนให้เป็ดด้วย อะไรเอ่ยแม่แม่ไอติมเหรอ
ไอติม
โอ้ โอ้ ไหนรถ
ยังตัก
รถตักรถตัก
กู
รถตักรถตักโอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูก
้ อันนี้รถอะไรครับอันนี้รถอะไร
ก็ตักครับ
รถดับเพลิงเก่งมา
โอ
กอู้้
โอ้
นี่รถอะไรรู้จักไหม
ยี่บอยี่บอยอดตามเหมือนกัน
รถตักเหมือนกันเก่งมากเก่งมาก
อายยมอายยมไออันนี้ยโจไม่เช้าเช้า
อันนี้ป้าย ป้ายห้ามเข้า do not enter ห้ามเข้าป้ายห้ามเข้า
ขนมยุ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 ออกมาไม่ได้
รถออกมาไม่ได้เดี๋ยวเร็วสิ
ยอดตับออกมา
ครับ
ออกมาออกมาตอนนี้ไง
ครับโอ้โอ้คอปเตอร์บินเลยคอปเตอร์บินหน่อยคอปเตอร์บินหน่อยลงไปจอดแล้วมันไม่ติดถ่ายโอ้ไม่เสียงได้แล้วหลวด
ปวดเด็กเหรอ ไม่ตกใจวะ
ยกได้
เฮ้ยเล็บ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 
นี่ยกกันนี้ไว้ยกใส่นี้ไว้หนูยกเลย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 โอ้เฮ้ยจรวดตกแล้ว
ได้หยดตกไปตรงนี้ นี่
นี่โอยกขึ้นมาข้างบนนี้เลย
บู
ไหนอะนี่ขึ้นมาอุ้ย น้าปั๊มน้าปั๊มน้าปั๊มขออีกรอบขออีกรอบ <laughs> โอ้มาแล้วมาเลยเมตีทำอะไรอยู่ครับ
แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ
โอ้ไหนดูซิน่ากินไหมเบอร์เกอร์อันนี้เร็วกินเบอร์เกอร์ไหมไหนเร็วไปไหนแล้ว
โอ้ยใส่กุ้งให้ด้วยใส่กุ้งด้วยใส่ไข่ดาวด้วย
จะ
เอาความรุนแรงอะความรุนแรง
โอ้ยตักไอติมให้นะ
โอ้ขายไอติมเหรอครับลูก
เอารสช็อกโกแลต
แล้วขายไอติม
ช็อกโกแลต
เอาช็อกโกแลตให้ปาล์มอันหนึ่งเลยขอช็อกโกแลตอันหนึ่งครับ
ใส่โคนนะ ใส่โคนอ่า
เอาช็อกโกแลตให้ปาล์มอันหนึ่ง
ครับได้แล้วไอติม
โอ้
ไอติมหนังเลโอ
น่ากินไหมน่ากินไหมนะปาล์ม
แม่ ขนมมา
นี่นี่นี่โอ้โหโอ้โหแรงเยอะไปหน่อย แรงเยอะไปหน่อย มันน่าดุดเลย
ไปไหน มานี่มานี่ สนใจ
ล้างมือล้างมือเอาล้างมือ เห็นไหมนี่ได้แล้วได้แล้ว
เออไปสีทางนี้เข้าไปนี่นะ
ไปตั้งอ๋อมี เดี๋ยวเราไปโฟมพัตเตอร์เหรออุ้ยมีหลายตัวเลย
เอออัน
ครับ
เอาตัวอะไรเดียวอุ้ย
อ่าให้แม่แม่เลือก
มีไปเดอร์แมน
มีไปเดอร์แมน
เอาไหมสไปเดอร์แมนไหม
ปลาหลาม
เฮ้ยระวังหล่น
เอาปลาหลามมาเอาปลาหลามไป
ปลาหลาม
เอาปลาหลาม
นะ
เอาขอบปั๊มเลยเหรออ่ะ
ขอให้พี่เขาปั๊มหน่อยครับ นี่ นี่แบบนี้ก็แล้ว
ปลาหลาม
อันนี้
ขอเร็วเป็นรูปอะไรครับตัวอะไรเอ่ย
กระดาษด้วย
เอาเลือกเอาตัวเดิมเลย
เราชอบตัวนี้
มันชื่อตัวอะไร
ชื่ออะไรนะตัวนี้แม่แม่รู้จักไหม ไม่รู้จักเหมือนกันฮะ
เก่งเลย
แล้วโอ้ระบาย
นี่
สี
สีอะไร
ผสมสีแล้วผสมสีแล้ว
ส้มเหรอ นี่แบบศิลปะอะไรแอบสแตรก
สี สีฟ้า
นี่เดี๋ยวป้าเอาสไปเดอร์แมนมาด้วยเดี๋ยวป้าระบายเดี๋ยวป้าไปขอไอ้ชุดได้อีกชุดหนึ่งใช่ไหมแม่
เอามาไป
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวป้าป้า
ไปเนี่ยนี่มาตั้งหลายรอบไม่เคยได้ระบายเลย
นี่โอ้
อืม
สไปเดอร์แมน
ป๊าป๊าไป
ป๊าป๊าไป
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าระบายตรงนี้ก่อนนะอุ้ยสีติดมือแล้วนะเดี๋ยวระวัง
โอโอโอต้องจับตรงปลายลูก จับตรงนี้
สีไม่มีความสม่ำเสมอเลย
จับแบบจับแบบหมามิจับแบบนี้
แบบนี้
จับที่ก้านลูก
จับแบบนี้ จับที่ก้านแล้วเอาปลายลงนี้
ไม่มีความสม่ำเสมอเลยไป
ไม่ใช่ <laughs> บอกให้จับที่ก้านจับที่ปลาย
ไปตาปลาโดนไปแล้ว
ทิชชู่เดี๋ยวไปเอาทิชชู่ก่อนเดี๋ยวนึง
ที่จุ
ตาปลาเละแล้วมันเห็น
ให้ไปไหม เดี๋ยวเราไปสีเทียนดีกว่าลูกจะได้ไม่เลอะนะแต่เขาระบายสีน้ำเป็นนะที่บ้านคุณจะ
เนี่ย นั่นน่ะจับได้แล้ว
เขาเล่นกับคุณยายใช่ไหม
เออ อ่ะ
สีเขียวลูก
โอ้ไปสีเขียวสีเขียว
สีเขียว อ่ะสวยสวยป๊าป๊า
เดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวไปล้าง
เดี๋ยวไปล้างไปล้าง
เดี๋ยวค่อยไปล้างไม่เป็นไรครับมันล้าง
เอานี่ สวยจังเลยสีเขียวอ่ะ <laughs> สีมันไม่
ไม่สีมันไม่เห็นแบบ มันต้องทาหลายรอบเหรอ
อืม
ทาครับ
ต้องมีรองพื้นก่อน แล้วก็ทาทับอีกรอบนึง
ไม่มีทักษะ ไม่มีทักษะ
เหมือนร้านทาเล็บ ต้องทารองพื้นก่อน โอ้สีเขียวสวยจังเลยครับอุ้ย
โอ้ยสวยเลยสวยเลยสวยเลย
สีเขียวสวยจังเลย
สวยงาม สวยงามสวยงาม
ถ้าโอโอจะเปลี่ยนสีต้องล้างก่อนนะลูก
นี่ต้องจุ่มในนี้จุ่มล้างในนี้ล้างในนี้
จุ่มน้ำก่อนเปลี่ยนก่อนนะ อ่า เอาสีอะไร
เอาสีอันสีแดง
สีแดงเหรอได้
สีแดงนี่มันที่กับฟ้าไง
เอา
แล้วมันจะช้ารักจัง เร็วมวนน้อยไงมวนเบา
เออเออลงมาช้า โอ้ ไม่มาไกลมาก ไม่ลงมาเร็วมาก
เบาก็ลงแล้วเบาก็ลง
โอ้สนุกใหญ่เลยนะ ดู happy สุดอะ เอ๊ะ เดี๋ยวครับ โอ้ โอ้ โห นี่นี่เป็นที่แบบไหนแล้วนี่เลโก้อันใหญ่เลย มีเลโก้อันใหญ่ด้วยเลยโอ้
เออเออเออ
โอ้ มีเลโก้อันใหญ่ด้วย นี
เอ่อ
เลโก้อันใหญ่เลโก้อันใหญ่
Help me.
อืม มีอันใหญ่ด้วยมีอันใหญ่ด้วย โอ้โอ้ต่อใหญ่เลย โอ้ต่อใหญ่แล้ว เร็วเดี๋ยวรอดรอด รอดประซุ้มประตูของแม่แม่หน่อยรอดได้ไหม โอ้
ต่อใหม่ ต่อใหม่ต่อใหม่
ต่อเป็นรูปอะไรกัน เดี๋ยวดูหน่อยสิ มาต่อเป็นรูปอะไรครับ
เตา
อ่ะต่อนี่
เตา
โอ้ ช่างโอช่างโอ
จักปีนมาก
สนุกใหญ่เลยสนุกใหญ่
ชอบชอบชอบคนกดมาเลย
สนุกใหญ่ นี่เห็นไหมนี่ข้างฝั่งเป็นป้าย Little View เนาะโซนเด็กเล็ก ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 โอ้ ตึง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  โอ้เบ็ดมันจะหมดแล้วอ่ะ bye bye หน่อยเร็ว bye bye กล้องหน่อย bye bye เพื่อนๆหน่อย bye bye ครับเร็ว
เรื่องมาอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ เบ็ดจะหมดแล้วแม่แม่ bye bye หน่อยเร็ว bye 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 เอาเด็กไปดูแล้ว <laughs> เด็กไปแล้ว
ชอบสไลด์อันนั้น